นมเขาอยู่สอง
ครับ
เขาไปขายให้เพิ่นได้อยู่แต่ว่าบัดจะขายกับผมก็ติดต่อขายให้ได้อยู่นะ
ครับ
ขายให้ลูกสมาชิกซุมนั่นแหละแต่ว่าผมขายให้ได้แต่ผมขายให้ได้นะ
อ๋อ ครับโอ้หลายนะครับเนาะทั้งหมดหลายปานใดครับลุงตุ้ยในนี้
แล้วก็ ตอนนี้ยังลูกมัน18โตครับแม่มัน30โต
แม่30กว่า
แม่30กว่า
ลูกเด้ครับบัดนี้
ลูกมัน18โตครับ
18ตัว
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดนะ
แต่แม่พันธุ์มันของผมยังคงที่อยู่
แม่พันธุ์น่ะนะ
ครับผมยังเอาไว้คงที่
อืม
แต่ผมก็บ่ได้ปล่อย
ครับ
แต่ลูก ถ้า
ครับปล่อยแต่ลูกแม่พันธุ์ยังใส่
เอาไปแล้วก็ถ้าบ่งามก็เอาคืนมาของผม
แม่พันธุ์คือเก่าเนาะ
ครับ เมื่อวานผมก็เอามาคืนเจ้าหนึ่งผมก็เลยเอาขอรับคืนก็แต่ว่าเท้าตัวแทน
อืม อ๋อถ้า
มาสั้นทางผม
เอาตัวที่แทนเนาะ
ครับตัวใดมันบ่งามก็เอามาคืนผม
อืม รับประกันความพึงพอใจ
ครับเข้าใจ
อืม
ขออย่าให้ขาหัก
อ่า
ขออย่าให้ขาหัก
ครับ
เอาเข้าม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 า เข้ามาลูกเข้ามา
เออเออเออ
เข้ามาเข้ามา
เออเออป๊าดหลายเนาะลุงตุ้ยเนาะ
ครับผม
อาญะเลยบัดนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่ก็ขอโทษลูกสมาชิกหลายที่จองบ่ได้บ่พอกัน
บ่พอกันเนาะ
ครับจองบ่ได้แล้วก็มีเพิ่นก็สิว่าอยู่ที่ผมก็ ยอมรับติเตียนอยู่เพราะว่ามันมีแต่คนจองแต่ออกมามันได้แต่ตัวผู้ ก็เลยบ่คู่กัน
เออมันบ่คู่กันเนาะ
ครับมันบ่คู่กัน
ต้องทำใจอย่างเดียวแหล้วรุ่นนี้
ออกมามันมีแต่ตัวผู้
อาหารการกินเราก็เป็นธรรมดา
ธรรมดาของผม ครับ ก็บ่มีหัวอาหารคือเก่ามีแต่บักกะทินอย่างเดียว
กฐินอย่างเดียว
ครับ
ช่วงนี้แห้งหลายแล้วเนาะลุงตุ้ยครับ
ครับหลายครับ ลางเทื่อก็สองสามมื้อจังเสริมห้ำเทื่อหนึ่งช่วงนี้
บ่ครับ
ครับ
เสริมห้ำอยู่เนาะ
ครับเสริมห้ำสองสามมื้อจังเสริมืเทื่อหนึ่งดอกเพราะว่าบักกินมาหลายช่วงนี้
อ ม ครับครับครับ
ผมก็ขยันแหน่จังน้อย
โอ้แพะ
ให้กินมื้อละสองเทื่อ
แพะถ้ามันเกลี้ยงแบบนี้มันก็ดูงามเนาะลุงตุ้ยเนาะอืม
ก็ว่า พอฟังอยู่ภายในอยู่น้อยนึงของผมก็ได้แต่ถึงจะบ่ซ้ำของโมงก็
อืม
แต่ก็พอไปได้อยู่น้อยนึง
ครับครับ
พอไปได้
อืมได้การอยู่ได้การ
แต่มีคนมาถามผมเรื่องยาผมให้คำตอบบ่ได้เพราะผมบ่เก่งเรื่องยา
บ่เก่งเรื่องยาเนาะ
ครับเพราะว่าผมบ่เคยใช้
เออ
ผมก็เลยให้คำตอบบ่ได้
ครับ มี ลูกมันนี่เต็มที่นี่ออกแต่ละเทื่อนี่ฮอดสามฮอดสี่มีบ่
ได้แต่สามครับ
ได้แต่สามเนาะอย่างมากแค่สามเนาะ
ครับ สี่บ่ได้ สองยาได้สามอยู่ตัวนี้
อืม
ได้แต่สาม สี่ยังบ่เห็น
สี่ยังบ่เห็น
ครับแต่ว่าได้แค่สาม
โอ้ถ้าได้สี่นี่ <laughs> โอ้ขี้คร้านเลี้ยงแล้วเนาะ
ก็คือสิ
<laughs> มันซนกันบ่ลุงตุ้ยอาจจะมีซนธรรมดาเนาะ
ครับก็ธรรมดาครับ ครับทนธรรมดาแต่ก็บ่ปานใด
อืม อืมแต่ก็บ่ปานใด
แต่ก็เห็นของหมู่หลายคนว่ามันซนๆก็ของผมก็ธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ แต่ก็อันนั้นได้อยู่เนาะเออเอา
ก็ธรรมดาเป็นของแท้เนาะธรรมดาของมันก็
เอาถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจเพิ่นสิโทรมาเบอร์ใดครับลุงตุ้ย
ครับเบอร์เก่าแหละครับ
เบอร์เก่าเนาะศูนย์หยังครับผม
ยังผมจำบ่ค่อยได้เอาไป
เอาไว้ใต้คลิปให้เนาะ
ผมหมวดไปจัดการเองครับ
เออๆโอเคเดี๋ยวสิเอาไว้ใต้คลิปให้
แต่ว่าได้บ่ได้บ่ว่ากันน้ำหลัง
แม่นแม่นแม่นจั่ง
แต่จะครูหรือบ่ครู
ต่างได้โทรมาเล่นนำกัน
ครับครับ
ต่างได้มาปรึกษากันเนาะ
ครับผมครับ
โอเคครับผมให้เราสิไปเบิ่งแพะอีกคอกหนึ่งเนาะลุงตุ้ยเนาะ
ครับครับผมครับ
ครับครับผม